ตอนนี้ครับเราอยู่ที่ซานฟรานซิสโกนะครับพี่น้องแล้วเรากำลังจะขายกระเป๋า Coach นะครับนี่แบบนี้เลยป้ายแดงนี่ครับจะรูปรูปแบบ modern นะทรงประมาณนี้นะครับนี่ราคา สามร้อยเก้าสิบแปด ดอลลาร์ครับใครสนใจติดต่อเราได้นะมือหนึ่งเลยเนี่ยนะครับข้างในก็สามารถใส่พวกช่องเอกสารช่องแล็ปท็อปอะไรได้นะครับนี่เราจะโชว์ด้านในให้ทุกคนดูแต่ว่านี่ประมาณนี้ช่องสินค้านะครับสนใจติดต่อได้เลยครับ Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยนะครับตอนนี้เราโพสต์ขายของทุกอย่างครับใบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสะพายทุกคนดูว่าพอใส่แล้วสะพายจะเป็นอย่างไรนะครับนี่ครับเท่ๆขอถ่ายรูปหนึ่งรูปครับ